สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อพล วัดบางสะเล จังหวัดชลบุรีอายุ77ปีปี2537เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทปี2536เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี ปี2503เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยองค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชปี2521หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรีเป็นเนื้อทองแดงไม่ทราบปีสร้างสภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อพระพุทธเนื้อทองผสมเก่าสภาพใช้ไม่ทราบที่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรรุ่นปืนแตกปี2528เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำสภาพสวยดูง่ายน่าสะสมองค์นี้ขอที่600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นสร้างสะพานปี2528จังหวัดพิจิตรหายากสร้างน้อยสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงวัดปากน้ำพิมพ์เล็กเคลือบ วัดปากน้ำกรุงเทพสภาพใช้ไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2517 พิมพ์ใหญ่ ออกวัดโพสัมพันธ์ จังหวัดชลบุรีสภาพสวยหายากน่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเฝ้าวัดเฝ้าบ้านสมเด็จโตวัดระฆังกรุงเทพปี 2544 เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพิมพ์ปุหนังเนื้อชินตะกั่ว หลวงพ่อเนียม วัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีเจาะรูสภาพใช้หายากน่าบูชา องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นเนื้อผงใบลานฝังตะกรุด1ดอกใต้ฐาน ปี 2521นะคะพี่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 3,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นตลับสีผึ้งมหาเสน่ห์ก้นเลข1หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท สภาพสวยสมบูรณ์น่าบูชา ตลับสีผึ้งอันนี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จแพร5,000เนื้อผงปี 2537หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ฝังตะกรุดหลังปั๊มตาสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดพิมพารอด วัดห้วยมงคล ผสมผงเหล็กไหลปี 2537 กล่องเดิมสภาพสวยองค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์สารพัดนึกหลวงปู่แพ้วปโล วัดลางหมันจังหวัดนครปฐมปี 2550 เป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองขอบสตางค์ตอกโค้ดกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่800นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดรุ่น101ปี อาจารย์ทีมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปี 2556เป็นเนื้อทองแดงรมดำตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อเงินพระพุทธชินสี หลังพปลในหลวงร9ครบ7รอบปี 2554พิมพ์ใหญ่ ซองเดิมกล่องเดิมสภาพสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่ 2,600 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นพ.ศ. 84 ปี วัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2540 เป็นเนื้อนวะหน้ากากปอกลูกปืน กล่องเดิมนะคะพี่ตอกโค้ดหมายเลขสภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ มาพร้อมกล่องไม้นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเสมา7รอบ84ปีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี 2555เป็นเนื้อโลหะลงยาตอกโค้ดหมายเลขกล่องไม้เดิมๆสวยมากครบชุด3เหรียญน่าบูชามากเลยนะคะ กล่องไม้อันนี้นะคะพี่พร้อมเหรียญ3เหรียญนะคะขอที่700นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดโทนหลวงพ่อโม วัดจันทรามจังหวัดชัยนาทเป็นเนื้อทองแดงถักเชือกยาว5นิ้วสภาพใช้ ตะกรุดอันนี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่กล่องนี้นะคะ กล่องสีน้ำเงินนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นทรงธรรม54สร้างซุ้มประตูวัดทรงธรรมจังหวัดพิจิตรปี2554กล่องเดิมครบชุด10องค์สภาพสวยเดิมน่าบูชามากเลยนะคะกล่องนี้นะคะพี่10องค์ขอที่ 3,000 นะคะ3,000 นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ